อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  เอาละครับมาที่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ วันนี้ต้อนรับแหม่อดีตนางสาวไทยนะครับ ที่ดูเมื่อไหร่ก็ยังน่ารักยังสวยเหมือนเดิมนะครับพี่เอชุติมานะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้ควงคู่หนุ่มหล่อมานะครับ
โอ้โหพี่
พี่
พี่บอลลี่
ลิสวัสดี
บอลลี่สวัสดีค่ะ
นะฮะครับ
ครับ
มารายการเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าพี่เอ๊เนี่ยนะคะโอ้เห็นตั้งแต่ตอนประกวด
สวยนะ
ค่ะ
ปีไหนนะคะพี่
โอ้ยไม่อยากย้ำเลย
ยัง
ได้ปี 2530 ปีนี้ 60 แล้วช่วยกันนับอายุยืมมือยืมมือยืมมือ
อุ้ย ไม่น่าเชื่อ
3060
จะบอกว่า
นับ
30
30
30
ปี เ
ปี
ปี
ท่าอายุพี่โจพี่รัฐเท่าอายุบอลเลย
ผ่านไป
จริงเหรอ
อ้อ
พี่เอประกวดได้เนี่ยคือบอลเพิ่งเกิด
โอ
โอ้ยทำไมพี่เอ๊ยังอยู่สวยอยู่เลยอะค่ะ
้ เออ
พี่มีเคล็ดลับ
นานมากอะ
ถือว่าเก่งมาก
อะไรอะเออ
ค่ะ
นะเนี่ย
เนาะ
นานเคล็ดลับจริงๆแล้วกว่าจะหาเจอนี่ยากมากเลยเพราะว่าเป็นนักแสดงเนี่ยต้องออกรายการทีวีออกละครตลอดใช่ไหมคะอยู่หน้าจอคือโทรมไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
นักแสดงก็จะท่องเลยห้ามอ้วนห้ามโทรมห้ามแก่ห้ามอะไรทั้งสิ้นค่ะต้องดูแลตัวเองดีๆเพราะไม่นั้นอ่ะจากเล่นเป็นนางเอกเป็นตัวร้ายมาเป็นแม่จะกลายเป็นยายทันทีมันจะข้ามรุ่นเร็วมาก
ห้ามแก่ด้วย ค่ะ อืม
ครับ
ดังนั้นทุกวิถีทางที่พี่จะดูแลตัวเองเนี่ยมันก็คือลำบากนิดนึงเพราะอะไร
ค่ะ
มีภาพให้ดู
อย่างหนึ่ง ใช่เดี๋ยวให้ดูแต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าเอ๊เป็นคนเรียกว่า 1% ในวงการบันเทิงที่ไม่ทำศัลยกรรมเลย
เอ้าเหรอจริงเหรอพี่
จริงๆค่ะเป็นคนกลัวเข็ม
โอ้ย
โอ
ฉีดยาถามว่าอยาก้ทำไหมอยากทำมาก
แต่กลัวเข็ม
หน้าใช่หน้าไม่เคยจิ้มไม่เคยโบท็อกไม่เคยฟิลเลอร์ไม่เคยร้อยไหมไม่เคยทำอะไรที่มันจิ้มหรืออะไรแปลกปลอมในตัวทุกอย่างธรรมชาติตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังของเดิมๆหมด
เฮ้ยน่าสนใจนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะแบบทำ
โอ้เออเออเออน่า
ยุคให
กันซะเยอะอะไรเงี้ย
ใช่
เยอะ
ม่คนจะแบบพึ่งนวัตกรรมหมด
ครับ
ฮะ
อืม
ทั้งโบท็อกซ์ทั้งฟิลเลอร์ทั้งร้อยไหม
เออ
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอลกับพี่เอเนี่ยรู้จักกันเป็นสิบสิบปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับมีภาพให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนี่คือหลักฐานมาให้ยืนยัน
เธอใคร
อืม
ทีมงานไปเอามา
เลือก ใครเลือกรูปมาเนี่ย
พี่รัฐเห็นยังพี่
อุ้ย ทำไมพี่บอลอ้อมากเลยอ่ะ
พังไหม
นี่ คิดดูดิเอ๊ะ30 กว่าเองนะตอนนั้นดูหน้าดิร่องแก้ม
เออ
เหรอฮะอ๋อ
ก็ลึกใต้ถุงใต้ตาล่างเหมือนแบบเหมือนแรคคูนเลยเห็นไหมคะเหมือน
อืม
อืม
มีแพนด้าดูน้องบอล
ทั้งคู่เลยนะ
แต่ภาพพี่บอล
น้องบอล
อืม
อันคือฟันเนี่ยแย่งกันขึ้นอย่างเดียว
อ๋อ
มัน พังผิวหน้า
ผิวคล้ำเลยน้องบอลตอนนั้นนะคะ
คือปัญหาทุกอย่างที่เราเจอมาเนี่ยหลักฐานทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอินเสิร์ตไปเนี่ยจะเป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้ดีมาตั้งแต่กำเนิด
อืม
ให้ดูอีก
อืม
<laughs> ให้ดูอีกเห็นไหมคะ
นี่
ไปสรรมาเนาะไปเลือกมาเนาะ
ไปสั่นแล้วดูรูปที่2เห็นไหมคะนี่เป็นคนที่ร่องแก้มลึกมากแล้วก็แก้มเป็นคนที่แก้มย้อยแก้มย้วยมาก
อืม
นะคะใต้ตาล่างเยอะมากแล้วเป็นคนมีตีนกาตีนเป็ดตีนไก่เยอะมากจริงๆนะเ
ครับ
ครบ
พราะด้วยอายุแล้วเนี่ยพออายุเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ซีรีส์5แล้วนะคะ
เออ
โอ้
ซีรีส์5แล้วนะคะซึ่งเมื่อก่อนตอนซีรีส์3เนี่ยย้อยไปหมดเลยนะคะแก้มไม่เป็นอย่างนี้หน้าร่อง
อืม
อืม
แก้มลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันซีรีส์5คุณผู้ชมลองซูมดูได้นะคะไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนี่หน้าตึงมากเลยนะ
เออ ที่เขาบอกว่ายิ่งอายุมากยิ่งสวยเนี่ยนะเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
อันนี้ถูกใจมากๆเลยไม่ต้องกังวลแล้วคุณผู้หญิงไม่ต้องกังวลเลยนะคะพอดีว่าตอนนั้นนะคะช่วงนั้นได้ดูทีวีแล้วก็เจอน้องบอลออกรายการ
อืม ค่ะ
แล้วอุ้ยทำไมน้องบอลหน้าใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรึกษาว่ามีตัวอะไรที่ดีๆได้ช่วยเราบ้างให้เราหน้าแบบ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าดูเด็กลง
อืม
ทีนี้สิ่งแรกเลยที่ใช้พอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ตัวใช้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยไปกองถ่าย เราจะไม่แต่งหน้าใช่ไหมคะพอไม่แต่งหน้าเสร็จไปกองถ่ายช่างแต่งหน้าเป็นคนแรกที่ทักเรา
อืม อืม
ว่าทำไมพี่เอดูหน้าอ่อนเยาว์ขึ้น
อืม
ดูอายุน้อยกว่าที่แบบเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ภูมิใจหรอกจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินถามเพื่อนดาราทั้งกองเลยค่ะว่าจริงเปล่าจริงเปล่าทุกคนก็นึกเราไปทำอะไรมา
อืม ค่ะ ไม่ค่อยบ้ายอนะ
ต้องถามน้องบอลอะไรคะ
นี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยง่ายที่สุด
ค่ะ
ล้างหน้าให้สะอาด
ค่ะ
ผิวจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำความสะอาดหมดโฟมตัวนี้ครับเป็นสูตรที่ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
จากไข่มุกธรรมชาติที่เราเห็นแบบมันกระจ่างใสมากแล้วได้แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งคือน้ำแร่ธรรมชาติพูดอย่างเงี้ยไม่เห็นคุณผู้ชมทดสอบให้ดู
ค่ะ อ๋อเหรอเลย
กับหน้าตัวเองนี่แหละเนี่ยให้คุณผู้ชมคือคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงหน้า
ค่ะ
พอกไว้แล้วนี่บอกว่าคนใช้เนี่ยเขามีสูตร
ใช่เขามีสูตร
คนใช้เขามีสูตรพี่เอใช้เวลาใช้ยังไง
อ่ะ เวลาใช้คุณผู้ชมคะกลับบ้านล้างหน้าอย่างเอ๊แต่งหน้าทุกวันให้บีบโฟมมาใส่มือนะคะแล้วก็แต้ม1
อ่ะ
2 3 4 5นะคะเอาน้ำค่ะน้ำแรกเอาวักน้ำและน้ำของเรานะคะ
เนี่ย
แล้วก็ทาอย่างนี้ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยล้างเบาๆแค่นี้
อ๋อทาให้มันแบบว่าหนืดๆนิดนึง
ใช่ค่ะที่คอด้วย ที่คอด้วยนะคะแล้วทิ้งเอาไว้สัก30วินาทีให้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ดีท็อกสิ่งสกปรกออกไปเนี่ยแล้วก็ล้างออกเช็ด
นี่ไง แล้ว
อ๋อ
ดูสิ
ดูผิวดิ
ว้าวเลิศอะ
เออเออ
ผิวจริง นะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
ครับ
บางคนบอกอยากได้
ค่ะ
ขออนุญาตมอบสิทธิพิเศษ
อ๋อนี่มาแล้ว
ราคาปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูอยู่ไม่ได้ขายในรายการนี้นะก็คือ 1,290
ครับ
อืม
แต่วันนี้1หลอดแรกราคาเต็ม 1,200 แล้วโทรมาตอนนี้59สายเนี่ยให้ไปเลยอีก 2หลอดฟรี
ค่ะ ค่ะ ว้าว
ได้ไปทั้งหมด3หลอด
เซตนี้นะคะ
เซตนี้นะฮะในราคา
อืม
1,200 บาทโทรมาที่เบอร์ call center 024529199 มีภาพผู้ใช้จริงให้คุณผู้ชมดูแล้วตอนนี้สายอาจจะแน่น
อืม ครับ
รีบโทรไปก่อนละกัน
อืม
ไฮไลท์ของเราอยู่ที่การบำรุง
ค่ะ
เห็นพี่บอกว่าช
อืม
ชอบมาก
อบมากไหนไหนไหนยังไงยังไงยังไง
ค่ะบำรุงของเราก็คือเนี่ยค่ะแค่นี้เองเซรั่มของเรากดแค่นี้
เนี่ย เนี่ย
อื
แค่นี้
มีภาพผู้ใช้จริงให้คุณผู้ชมดูนะครับขวดบำรุงเนี่ยคือต้องบอกว่ามีสารสกัดหลักๆ4ตัว
ม
ค่ะ
แล้วทุกตัวเนี่ยธรรมชาติหมดเลยพี่โจ้พี่รัต
อืม
ตัวแรกเลยเนี่ยคือตัวอัญมณีชื่อว่า amethyst ก็สัมผัสดูดิ เนี่ยทุกคนอยากจะมีหน้านุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็มี Birds of Paradise แล้วก็รวมถึงตัว
ได้แตะหน้าน้องอยู่นะ เลิศอ่ะ
Vivalum ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ใช้แล้วเนี่ย มันบอกเป็นคำพูดไม่ได้อะแต่ความรู้สึกอะ
ต้องลองใช้
ต้อง
อืม
เอง
ลองใช้เองถามพี่เอดูคนทักเป็นยังไงบ้าง
จริงๆค่ะหน้านุ่ม คือแต่งหน้าแล้วหน้ามันเด้งขึ้นหน้ามันนุ่มเห็นไหมคะพอแตะแล้วมันเหมือนมีคอลลาเจนมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเนี่ยเหมือนกับว่าสมัยก่อนพอเราอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ยังไม่ได้ใช้หน้าพี่จะแห้งมากนะ
อืม อืม แต่งหน้าก็ไม่ติดนะ
แต่งหน้าก็ไม่ติดนะคะแต่งเสร็จก็ต้องมาเติมเติมเติมระหว่างวันตลอดเวลาจนช่างแต่งหน้าเนี่ยแบบเบื่อมากอ่ะ
อืม ค่ะ
จนในที่สุดตอนเนี้ยคือแต่งหน้าทีเดียวติดเลยค่ะมันตอบโจทย์ได้หลายๆอย่าง
อืม
แล้ววัย30 40 50คุณแม่บ้านที่ดูอยู่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
บอกเลยว่ารีบโทรไปเพราะวันนี้ พิเศษมากพี่โจพี่รัฐ
พิเศษยังไง
มาคัมภีร์วิถีรวย
อืม
อืม
พิเศษมาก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 ดูโปรเลยคือปกติแล้วเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่
ชักตื่นเต้น อ่า
8,000 กว่าบาท
อืม
อืม
แต่วันนี้
เป็นไงคะ
อืม
2,490
อ
ว้าวลด
ประหยัดไป
ืม
เยอะมาก
6,000 ได้ 2 ขวดนะครับ
ครับ
มีขวดเช้า
อ่ะ
แล้วก็ขวดก่อนนอนใช้ได้ยาวๆ
ก่อนนอน
6 เดือน
อ่าฮะ
อืม
โทรมาตอนนี้เนี่ยเรามีโฟมสูตรที่แรงบันดาลใจมาจากไข่มุกธรรมชาติ มูลค่า 1,290 บาทให้ฟรี 1 หลอด
อืม
อืม
พอเปล่า
ไม่พอเนี่ย
โอ้โห
มีอีกอ่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะ
เออ
อะไรอ่ะถอดสร้อยให้เลยเหรอ
โอ้
นี่
จี้พญานาคนะครับจากพ่อปู่ศรีสุโธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อืม อืม
อืม
พาคุณลูกค้าไปพาตัวแทนจำหน่ายไปประสบความสำเร็จ
อืม
เอามามอบให้สำหรับแฟนๆรายการเนี่ยจำนวน
เออ
59 สายแรก
อืม
แล้วก็มีสบู่ครับบีเบอรี่บลูโซฟอันนี้เอาไว้ฟอกตัว
อืม ค่ะ
นะครับใครโทรมาติดต้องบอกว่าเป็นผู้โชคดี โทรติด 59 สายแรกนะครับที่เบอร์
ค่ะ
02 452 9199 เนี่ยรับไปทั้งหมดเลยในราคา 2,490 บาท
โอ้โ
คุ้มไหม
อืม
จากราคาเต็มเต็มเท่าไหร่นะ
ห
8,000 กว่าบาทประหยัดไป
โอ้โห
อืม
6,000 กว่าบาทอะ
โอ
อืม
ครับ
คุ้ม้มาก แล้วภาพที่จะให้ดูเนี่ยคือผู้ใช้จริงคนที่เขาใช้
ให้ทุกอย่าง
2 ขวด
ค่ะ
นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยอย่างขวดก่อนนอนเนี่ยพี่เอบอกว่าชอบตรงที่มี
ชอบมาก มันไม่ยุ่งยากตรงที่มีพี่ร่องแก้มมีน้ำหมากร่องน้ำหมากลึกใต้ตาล่าง
ไหนไหนไหนสีอะไรคะ
เนี่ยตัวเนี้ยข้าวแดงข้าวแดงนี่ไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่อยู่ เนี่ย
อ๋อมันมีสองขวดสั่งกันใช่ไหม
ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เยอะค่ะแค่นี้แตะสมมติว่าใครมีตรงนี้นะคะก็แตะแค่นี้
เนี่ย
แล้วก็เบลนน้ำเหลืองออกแค่นี้นะคะแค่นี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็ขยับ
อันนี้กลางคืนเหรอคะ
กลางคืนกลางคืน
กลางคืนค่ะกลางคืนตรงไหนร่อง
ขวดหนึ่งกลางคืนใช่ไหมอีก
ใช่
ตรงไหนร่อง
ขวดหนึ่งกลางวัน
ใช่ day กับ night
ตรงไหนร่องแก้มลึกก็เนี่ยค่ะดึงออกนะคะดึงออกแค่นี้เองค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อท้ายท้ายดึงออกอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใ
เนี่ย
อืม
ต้คอถ้าย่น
คอเนี่ย
ปัดขึ้นหน่อย
ลูบขึ้นค่ะ
สูตรนางสาวไทยนี
เนี่ย
อืม
ตรงไห่นตรงนี้หน้าผากย่นนะคะก็ลูบออกนะคะแค่นั้นเองค่ะเราทิ้งเอาไว้
อืม เป็นซีรีส์5ที่ดูแบบดูดีมากอะ
นี่นะคะ
นี่ไง
เรามีของดีๆตอบโจทย์ได้เห็นไหมล่
<laughs> เนาะพี่เอเนาะ
ของไท
ะ
เออ
ยครับ ตัวนี้เป็นความภูมิใจของเกษตรกรไทยด้วย
ครับ
อืม
นะครับที่เราเพิ่มมูลค่าให้ แล้วก็มี Birds of Paradise มีตัวพืชตระกูลเบอร์รี่
ค่ะ
มีเปปไทด์ alpha lipoic acid
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบต้ากลูแคนต้องบอกว่าเป็นสุดยอด
ค่ะ
อืม
นวัตกรรมในการต่อต้านริ้วรอยของไทย
ครับ
ค่ะ
คนไทยคิดคนไทยทำแล้วก็อยากตอบโจทย์คนไทยได้ใช้กันด้วย
ครับเอาย้ำโปรโมชั่นอีกทีฮะ
อ่ะ
ย้ำเซตนี้หน่อยค่ะ
ย้ำเส้นใหญ่แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ มีเซรั่มให้กี่ขวดนะ
เซรั่มให้2ขวดค่ะเช้ากับก่อนนอนนะคะ
ใช้ไปเลยยาวๆ 6 เดือนโฟมเอาด้วยเปล่าพี่โจพี่รัต
ใช่แล้วจัง
เอา
เอา
โฟมให้โฟมด้วยนะ
อืม
ให้โฟมด้วย
คะ
1 หลอดมูลค่า
1 หลอด
1,290 อันนี้อยู่ในเซ็ต
ครับ
จี้พญานาคเอาไหมฮะ
ยังไม่พอ
เอาสิฮะ
ให้จี้พญานาคอีกนะคะนี
นี่
สวยงามมาก
่สำหรับ 59 สายแรก แล้วก็มีสบู่บีเบอรี่บลูโซฟให้อีก 1 ก้อนนะครับมูลค่า
ค่ะ
1,590 อันนี้ฟรี
ค่ะ
อืม
โทรมาที่ 024529199 จัดส่งให้ฟรี
ค่ะ
แล้วก็เก็บเงินปลายทางของถึงมือก่อนแล้วค่อยชำระเงินไม่มีการโอนสตางค์โดยเด็ดขาด
น่า อยากบอกคุณผู้ชมนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะรู้สึกกับตัวเองได้แหละค่ะว่ารู้สึกตัวเองใบหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะใครๆก็ทักเยอะมากเลยค่ะดังนั้นสิ่งดีๆแบบนี้อยากจะบอกต่อนะคะ
อื
อ
มวันืนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะค
ม ครับ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณครับขอั
บขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
บคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ตอนนี้เวลาของ
ครับ
ะ
รายการหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะฮะลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับั
บ
ะ
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง